ตอนนี้เสร็จจากพิธีบวชแล้ว
ใช่
ตอน
ใช่
ค่ะ
นี้เนี่ยทั้ง Junior และก็พี่ชาย Junier คือเจแปนก็ได้เป็นพระเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ตอนนี้
มีฉายาทางธรรมว่า
ภูมิภูริปัญ
รู้สึกว่าภูริ ภูริ
โย
ของ Junier เนี่ยคือพระภูริปัญโย
ปัญโย ใช่
ค่ะ
ครับผมก็
ของเจแปนเป็นภูริทันเอ้ยอะไรนะ
จิตตปัญโย
จินตะทันโต
จิตตทันโตอ๋อครับผม
จิตตะทันโตครับ
ก็อยากจะให้น้องทั้งสองคนนะครับผมนำหลักธรรมนำคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยมาปรับมาใช้ในชีวิตประจำวันเพราะว่าทุกคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยล้วนแล้วจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วทั้งนั้นเพียงแค่
เรามาใช้ยังไง
เราหาใช่เรามาใช้ยังไง
ใช่
ใช่ค่ะก็ดีใจแทนคุณพ่อคุณแม่พี่เหนียวมากเลยแล้วก็น้องๆด้วยที่จะมีอ๋อของพี่เจแปนด้วยอ่ะก็อยากอวยพรให้พี่ๆเนี่ยเหมือนกับว่าเหมือนที่พี่ดิวบอกนำคำสอนของพระเจ้านะมาปรับใช้ในชีวิตได้หาสมดุลในชีวิตแล้วก็
ครับผม อืม
มีความสงบในชีวิตมากค่ะ
ครับ
สำหรับแอมก็ขอให้พระทั้งสองรูปนะครับเข้าสู่ใต้ร่มกาสาวพัก
อืม
อืม
ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้มากที่สุด เช่นกันครับผมนำมาใช้กับชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดก็ขออนุโมทนาบุญด้วยครับ
งั้นพวกเรานะครับผม
ขออนุโมทนา
ขออนุโมทนา
อนุโมทนาบุญ
บุญสาธุ
บุญด้วยนะครับผม
สาธุค่ะ
ทางรายการตามติดชีวิตดาวก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญในการบวชครั้งนี้ด้วยนะคะ และกลับมาติดตามรายการตามติดชีวิตดาวได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12:30 น.ถึง 13 น.ออกอากาศซ้ำในเวลา 17:30 น.ถึง 18 น.ทางช่อง Act Channel ค่ะ